ภาพจำของเรื่อง Rebel Moon ในภาคแรกหลายคนคงจำได้ดีครับว่ากระแสวิจารณ์นั้นมันไปในทิศทางลบซะส่วนใหญ่ แม้แต่เว็บไซต์ดังอย่าง Rotten Tomato กับ IMDb เองก็สับเรื่องนี้เละแบบไม่มีชิ้นดีเลย พอมาในภาคที่ 2 หรือว่า part ที่ 2 นี้ ส่วนตัวผมเองที่ดูเรื่องนี้จบไป ผมว่าองค์ประกอบบางอย่างมันก็ถูกปรับให้ดูดีขึ้นประมาณหนึ่งครับ แต่บางอย่างที่โดนด่าในภาคแรกนั้นมันก็ยังมีให้เห็นไม่น้อยในภาคนี้ ที่มันเหมือนเป็นลูปเดิมๆของแซ็ก สไนเดอร์ที่แก้ยังไงก็แก้ไม่ตกเลยครับ เนื้อเรื่องของภาคที่ 2 จะพูดถึงเรื่องราวหลังจากที่คอร่าเอาชนะนายพลโนเบิลได้ เธอก็ได้พากลุ่มนักรบที่รวบรวมกลับมาอย่างหมู่บ้านครับ แต่แทนที่เรื่องมันจะจบ คอร่าก็ต้องพบกับหายนะที่มันใหญ่กว่าเดิม เมื่อกองกำลังของนายพลโนเบิลนั้นต้องการผลผลิตธัญพืชจากหมู่บ้านภายในเวลา 5 วัน อีกทั้งตัวของคอร่าเองก็โดนหมายหัวไว้ด้วยเลยครับ มันเลยทำให้คนในหมู่บ้านและก็นักรบจำนวนหยิบมือนั้นต้องลุกขึ้นต่อต้านกองทัพมาเธอร์เวิลด์เลยครับ ด้วยทุกวิถีทางที่พวกเขาพอจะทำได้ คือต้องบอกว่าตลอดเรื่องราวของภาค 2 มันจะเป็นเนื้อหาประมาณว่าตัวละครฝั่งนางเอกและก็ชาวบ้านนั้นต้องต่อสู้กับกองทัพ ที่มันจะเป็นแอคชั่นความยาวเกือบชั่วโมงเลยครับ ที่เรียกได้ว่าผู้ชมคนไหนที่หวังแอคชั่นแบบจัดเต็ม ภาค 2 นี้ค่อนข้างจะตอบโจทย์ตรงนี้ได้ดีเลยทีเดียว จุดที่ถูกปรับให้ดีขึ้น ส่วนตัวผมมองว่ามันคือจังหวะของ slow motion ที่จัดวางมาให้เหมาะสมมากขึ้นครับ ไม่ได้ฝืนใส่มาแบบเรี่ยราดเกินไปเหมือนกับภาคแรก คือตรงนี้ผมจะไม่นับ slow motion ฉากเก็บเกี่ยวธัญพืชแล้วกันนะครับ ที่ฉากนั้นข้ามได้ก็ข้ามไปซะเลยครับ ซึ่งผมเองก็ไม่เข้าใจว่าเฮียแซกแกจะใส่ slow motion เข้าไปทำไมในฉากนี้ เพราะนอกจากความสวยงามของฉากแล้วมันก็แทบจะไม่เจอประโยชน์อย่างอื่นเลยครับ แต่ที่น่าชื่นชมก็คือจังหวะ slow ตอนที่ต่อสู้กันครับ มันดูลงตัวขึ้น ดูใส่มาในจังหวะที่จำเป็นที่จะต้องใส่ ส่วนตัวผมว่าไม่ค่อยมี slow motion ไหนที่คอยมาขัดจังหวะตอนกำลังต่อสู้กันเหมือนในภาคแรกมากนัก สิ่งที่ผมชอบอย่างต่อมาคือดีไซน์ของยุทโธปกรณ์ต่างๆในเรื่อง หรือว่าพวกยานรบของ Mother World นี่แหละครับ ที่ภาคนี้เราจะได้เห็นสิ่งเหล่านี้มากขึ้น คือบทสัมภาษณ์ที่แซ็ก สไนเดอร์บอกว่าเขานั้นเป็นแฟนตัวยงของเรื่อง Seven Samurai เป็นแฟนหนังตัวยงของเรื่อง Star Wars คือมันทำให้ผมค่อนข้างเชื่อเลยครับว่าพี่แกชอบ2เรื่องนี้จริงๆ เพราะว่า reference หลายๆ อย่างที่ถูกหยิบมาใช้นั้น มันให้อารมณ์เราเหมือนกำลังดู Star Wars เลยครับ ที่มันอยู่ใน mood ของความเป็น Epic Dark Hell ทั้งหุ่นยานรบภาคพื้น ทั้งดาบลำแสง ที่โดยรวมแล้วส่วนตัวผมค่อนข้างอิ่มกับองค์ประกอบเหล่านี้ที่หนังเล่ามาในระดับหนึ่งเลยครับ ส่วนฉากแอคชั่นที่ผมชอบตอนที่หุ่นยนต์ชื่อเจมส์ landing ลงมาช่วยคนในหมู่บ้าน คือมันเป็นฉากที่ผมแอบหวังตั้งแต่ภาคแรกเลยครับ ว่าตัวละครตัวนี้ถ้าเกิดเขามี airtime เท่ๆในหนังมันคงจะเป็นเรื่องที่ดีไม่น้อยเลย ถึงแม้ว่ามันจะเป็นฉากต่อสู้ที่สั้นๆของเจมส์ก็จริง แต่มันก็เป็นฉากสั้นๆที่ประทับใจคนดูไปแหละครับ มาดูในเรื่องความแย่ที่หลายคนบ่นกันตั้งแต่ภาคแรก พอมาภาคนี้องค์ประกอบสำคัญบางอย่างมันก็ไม่ได้พัฒนาขึ้นมาอย่างที่ควรจะเป็น อย่างแรกผมมองว่าเป็นเรื่องของมิติตัวละครฝั่งนางเอกนี่แหละครับ ที่ถึงแม้หนังจะมีการเล่าย้อนอดีตปมของแต่ละคนก็จริง แต่มันเป็นการเล่าแบบตัวละครนั่งจับเข่าคุยกัน ไม่ได้มีลูกล่อลูกชน หรือว่าการพลิกแพลงบทอะไรเลยครับ แถมพอได้ฟังเรื่องเล่าของแต่ละคนนั้นมันก็ไม่ได้ชวนให้อินไปกับพวกเขาเลย คือมันเป็นอดีตแบบสั้นๆที่มาในโทนเดียวกันหมดครับ อารมณ์แบบแต่ละคนโดน Motherworld ล้างบางจนเสียคนรักไป และสุดท้ายก็ตั้งปณิธานกับตัวเองว่าจะแก้แค้นให้ได้ ซึ่งผมเองเสียดายตรงที่หนังไม่ได้เจาะจงรายละเอียดปมแต่ละคนมากกว่าที่ควรจะเป็นครับ คือมองเผินๆมันก็ส่งเสริมตัวละครเหล่านี้แหละ ถ้ามองในมุมมองของหนัง แต่ถ้าถามว่ามันอินไปกับตัวละครเหล่านี้หรือเปล่า ส่วนตัวผมนะครับ ผมเองไม่ได้อินอะไรขนาดนั้น อีกฉากหนึ่งที่ผิดหวังคือตอนที่นางเอกเล่าอดีตของตัวเองว่าเธอนั้นมีส่วนในการลอบสังหารรัชทายาท ผมมองว่ามันเป็นพล็อตที่โคตรจะเชยเลยครับ ยิ่งตอนที่นางเอกนั้นโดนโบยความผิดว่าเป็นคนฆ่าเจ้าหญิง คือผมก็แอบตกใจเลยครับ ว่าผู้กำกับจะเล่นกันทื่อๆแบบนี้จริงหรอ คือมันเป็นบทละครหลังข่าว ที่ผมก็ไม่คิดไม่ฝันเลยครับว่ามันจะมาอยู่ในหนังสเกลระดับฮอลลีวูด ส่วนตัวร้ายหลักของเรื่องที่เล่นโดยคุณเอสครายเรื่อง acting สีหน้าแววตาอันนี้ผมไม่มีอะไรติเขาครับ เอาจริงๆ คือพี่แกก็ทำได้ดีตามมาตรฐานเลย แต่ที่มันขัดใจคือบทของตัวละครที่พี่แกเล่นนี่แหละ ที่มันไม่ได้ส่งเสริมนักแสดงเลยครับแม้แต่น้อย คือมันเป็นบทแบบตัวร้ายบ้าน้ำลายที่เน้นพูดเยอะไว้ก่อน และยิ่งตอนที่ยานเรดนอตโดนลอบโจมตี มันก็ยิ่งแสดงให้เห็นถึงความไม่รอบคอบของตัวละครคนนี้ อารมณ์แบบเจ้าตัวเป็นตัวร้ายที่มันมีอำนาจล้นมือ แต่ก็มาตายกับความฉลาดน้อยของตัวเองอะไรทำนองนั้นครับ ส่วนตัวละครที่ผมแอบเสียดายอีกคนหนึ่ง นั่นก็คือตัวละครเนมิซิสที่รับบทโดยคุณแบดูนา คือผมชอบเจ้าตัวตั้งแต่ภาคแรกแล้วครับ คือเธอเป็นตัวละคร character ที่ค่อนข้างเท่ ดูเป็นตัวละครพูดน้อย แต่ในสนามรบนั้นคือเธอสู้เก่งมาก แต่ภาค 2 นี้ต้องยอมรับว่า airtime ของเธอนั้นน้อยกว่าภาคแรกซะอีกครับ แถมฉากต่อสู้ก็ไม่ได้เพิ่มเสน่ห์ของตัวละครเนมิซิสแม้แต่น้อย ยิ่งตอนที่หนังนั้นตัดบทเจ้าตัวทิ้ง คือเป็นการตัดบทแบบไร้เยื่อใยมาก เอาจริงๆ ส่วนตัวผมว่าหนังควรตัด airtime ตัวละครคนในหมู่บ้านบางคนที่ไม่จำเป็นออก แล้วก็เอามาใส่ให้กับตัวละครเนมิซิสมันคงจะดู work กว่านี้เลยครับ ส่วนตัวละครกุนนาพระเอกของเรื่อง คือมันก็เห็นพัฒนาการของเจ้าตัวนั่นแหละครับ ที่เปลี่ยนจากคนเห็นแก่ตัวในภาคแรกมาเป็นคนที่พร้อมสู้เพื่อหมู่บ้าน แต่ส่วนตัวผมเองผมมองว่าเขายังเป็นตัวละครที่ไม่โดดเด่นมากพอ ถึงแม้จะมี airtime เยอะอยู่ถูกที่ถูกเวลาตลอดถึงคราวที่ต้องช่วยนางเอก แต่ผมเองมองว่าเขายังขาดเสน่ห์บางอย่างไป ที่มันทำให้ผมเองไม่ได้แอบเชียร์แอบลุ้นตัวละครนี้มากนักในเรื่องครับ สรุป Rebelmoon Part 2 ผมว่าองค์ประกอบบางอย่างมันก็ดีขึ้นจากภาคแรกนิดหน่อย เช่นเรื่องของแอคชั่นที่มีการปรับเทคนิคพิเศษอย่าง slow motion ให้มันกระชับขึ้น อีกทั้งเรื่องของอาวุธยุทโธปกรณ์ เรื่องของยานรบ Dreadnought ผมว่าหนังก็มีพื้นที่มากพอเลยครับ ที่ได้ปล่อยของเหล่านี้ออกมารัวๆ ซึ่งมันสามารถขายคนดูที่เขาชอบแอคชั่นสไตล์นี้ได้อย่างไม่ยากเลย แต่ที่มันยังวน loop ก็เหมือนที่ผมบอกไปเลยครับว่ามันเป็นเรื่องของบท เรื่องของมิติตัวละคร ที่หนังไม่ได้ยกระดับสิ่งเหล่านี้ขึ้นมาเลยในภาคนี้ คือส่วนหนึ่งผมก็แอบเห็นใจผู้กำกับเลยครับ ว่าถ้าจะให้แก้บททั้งหมดแล้วถ่ายใหม่มันคงเป็นไปไม่ได้ เพราะในบทสัมภาษณ์แซ็ก สไนเดอร์เองก็ได้บอกเลยครับ ว่าตัวหนังทั้งสอง part นี้มันถูกถ่ายทำจบไปสักพักแล้ว เพียงแต่แค่เนื้อหามันเยอะ มันก็เลยมีการทำออกมาเป็นสองภาคอย่างที่เห็น ดังนั้นมันจึงเป็นเรื่องยากและก็ดูไม่คุ้มทุนเลยครับ ที่จะให้ไปเก็บซ่อมบทและก็ถ่ายใหม่อีกรอบ ในส่วนตอนจบที่มีการทิ้งท้ายประเด็นเอาไว้เพื่อปูไปสู่ภาคถัดไป ผมว่าทีมสร้างและก็ผู้กำกับเองยังคงต้องทำการบ้านในส่วนของบทให้มันเยอะขึ้นเลยครับ เพราะถ้าเกิดว่าเฮียแกยังดื้อเขียนบททื่อๆแบบนี้ต่อไปจนไปถึงภาค 3 4 5 6 ที่แกสัมภาษณ์ไว้ ผมว่าแฟรนไชส์ Rebel Moon นี้คงมีสิทธิ์ได้เป็นหนึ่งในหนังไตรภาคยอดแย่ของ Netflix ในอนาคตอย่างแน่นอนเลยครับ สุดท้ายนะครับ ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนเอาไว้ เพื่อที่จะไม่พลาดคลิปต่อไป และก็เป็นกำลังใจให้ช่องพูดถึงหนังของพวกเราด้วยนะครับ